เราไปกันต่อแต่พูดถึงเรื่องเพลงแล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของรางวัล Top Talk About Artist ชื่อว่ารางวัลศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และในปีนี้ใน music.mthai.com จะมีใครบ้างไปดูครับ
รางวัล Top Talk About Artist กระแตอาสยาม
อกชกตี ปากร่ำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามอง รักหลุดลอยละลอง ลอยไป
กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่
เธออาจจะโดนครูตีเพราะเรียนไม่เก่งในชั้นประถม เธออาจจะโดนรุ่นพี่ตบตีและไถเงินค่าขนมมีเรื่องให้ทุกข์อีกมากตั้งแต่แม่เธอบังคับกินยารสขมและมีปัญหารอเธอให้แก้เช่นหมากฝรั่งไปติดเส้นผมคำว่าสมน้ำหน้า
วง Slot Machine
คนในหัวใจลึกลงข้างในรู้มันต้องมี คนในหัวใจลึกลงข้างในยังอยู่ตรงนี้ ขอความผูกพันของใครสักคนมาเปลี่ยนแปลง
มาเตรียมกล้องได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญกระแตอาสยามบนเวทีครับ นี่แหละครับนักร้องสาวคนสวยของเราเป็นนักมวยคนเก่งด้วยนะ มีลีลาการเต้นมันสุดเหวี่ยงจนหลายคนยกให้เธอเป็นราชินีแดนซ์ของเมืองไทยครับ และปีที่ผ่านมายิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวยของเธอนี่สร้างสถิติยอดวิวเกือบ10 ล้านวิวในเวลาเพียงแค่ 20 วันเท่านั้นเองครับ โอ้โห ดูเธอดิฟิตดูหัวไหล่ดูแขนสิคุณ
นี่นักมวยเหรอ
ดูดิ
โอ้โห เออ
เดี๋ยวให้เธอยกอีกทีนะ
สตรองอ่ะ
ครับ เชิญครับ
เต้นจนกล้ามขึ้นเลยค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับ M ไทยนะคะที่มอบรางวัลนี้ให้กับหนูนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลที่หนูดีใจแล้วก็มีคุณค่ามากๆ เพราะว่าแต่ละเพลงที่ทำเนี่ยหนูทำด้วย จิตและวิญญาณจริงๆนะคะ จากความรักเลยด้วยเพลงลูกทุ่ง โดยเฉพาะเพลงเมรีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราตั้งใจทำก็ ยกรางวัลนี้ให้กับทุกๆฝ่ายนะคะ ทีมงานทั้งแดนเซอร์ที่เต้นกันแบบว่า <laughs> ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม แล้วก็ทำให้ กระแตได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็จะพยายามตั้งใจผลิตผลงานดีๆ ให้กับแฟนๆได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ใกล้ออกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณน้องกระแตค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณกอล์ฟ Fucking Hero ค่ะ
เอาแรปขึ้นมาไหมแรปขึ้นมาไหมคุณทำได้
คุณณัฐวุฒิศรีหมอกฉันผู้ทำไม่ได้ คือคนนี้นี่เพลงของเขาที่เขาแต่งให้ลูกสาวเขานะคะชูใจแรปสอนลูกเพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะสะกดใจจนโน้ตอุดมยกให้เป็นเพลงของชาตินะคะ สุดยอดนะคะ
อีกหนึ่งคนที่เก่งผมชอบผลงานเขามากกล่าวเลยนิดนึงครับ
ก็ จริงๆแล้ว ถึงผมจะเป็นศิลปินชายนะครับ แต่ผมว่า ผมได้รับรางวัลการพูดถึงในโลกออนไลน์ไม่ใช่เพราะเพลงนะครับ เพราะว่ายอดไลค์เพลงเวลาโพสต์ในแฟนเพจมีอยู่ 300 นะครับ แต่ว่าเวลาลงรูปลูกหรือว่าโพสต์เรื่องเมียคนไลค์อยู่ 20,000 นะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารางวัลนี้ขอบคุณเอ็มไทยนะครับ แล้วก็ควรจะต้องเป็นของลูกเมียผม ก็หวังว่าผมกลับบ้านเอารางวัลไปให้เมียแล้วเมียจะให้รางวัลผมกลับนะครับ ทุกปัญหาสังคมครับ เริ่มต้นที่บ้านเราครับ รักลูกรักเมียรักครอบครัวให้มากๆครับ และจะแก้ปัญหาสังคมได้นี่ผมว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับ เมียไม่ใช่แม่แต่ชีวิตคงแย่ถ้าขาดเธอขอบคุณมากครับผม
ณัฐวุฒิศรีหมอกสุดยอด และมาเลยครับ หนึ่งกลุ่มศิลปินที่บอกแล้วว่าแต่งตัวดีกว่าพิธีกรอีก Slot Machine โดดเด่นทั้งแฟชั่นการแสดงที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใครนะครับ และเขายังสามารถดึงเอาเสน่ห์ของเสียงดนตรีไทยมาผสมผสานกับดนตรีร่วมสมัยได้ และล่าสุดนะครับ Slot Machine ทำอัลบั้มเพลงสากลแล้วก็ทัวร์โปรโมทเพลงในต่างประเทศ จะถือว่าวงนี้ก้าวสู่ระดับสากลอย่างเต็มภาคภูมิเลยครับ
นะคะดูดีมากนะคะ
สวัสดีครับ ก็ ขอบคุณ M ไทยนะครับที่ ให้คุณค่าแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการทำงานของศิลปินทุกท่านไม่ว่าจะเป็นน้องกระแตของพี่กอล์ฟหรือ Slot Machine หรือทุกๆคนนะครับ ก็รางวัลนี้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ เราเองก็สัญญาว่าจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ Slot Machine ครับ
ค่ะ
เรียนเชิญทั้ง 3 ท่านถ่ายทั้ง3 คน 3เอา3กลุ่มเธออ่ะยังไงก็ได้
สามกลุ่ม
1 2 3 4 5 6 ท่านถ่ายรูปร่วมกันครับ
นี่คุณก๊อฟอะล่าสุดเขาก็แชร์กันอีกนะเมียทั้งหลายก็แชร์อันนั้นซึ้งมาก
ว่า
เมียผมไม่ได้ทำงานรับเงินเดือนอะไรนั่นน่ะดีมากเลยแต่ต้องเลี้ยงลูกต้องดูแลลูกอะไรต่ออะไร จนอยากเป็นเมียใครสักคนเลยอ่ะบางทีแล้วอ่ะอ่านแล้วนะเนาะ
งั้นเดี๋ยวไปรอทิมกันที่อื่นแล้วกันครับ
เดี๋ยวฉันไปรอที่วงเวียน22นะคะ
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากเลยครับและยินดีด้วยครับยินดีด้วยศิลปินเก่งๆนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะ